สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel นะครับผมมา วันนี้ก็มาอยู่กับ Ambetrich ครับผมมามาอยู่กับสล็อตค่าย พี จี แล้วกันเนาะมามาอยู่กับเกม หนังสือปริศนาของอียิปต์ครับผมมา มาเราจะมาแก้ปริศนากันครับผมวันนี้จะแก้ได้ไหมมาวันนี้ก็พกมา ห้าพัน มา bet สามสิบ ไปครับปั่นไปครับอือหือ เรียบร้อยครับ หกบาทอือหือ เยอะเกินยังไงจะใช้หมดมาซื้อไปเลยกัน ซื้อเลยแล้วกันครับผมโอ้โหเน้นรัวศาสตร์เลยครับ <laughs> มา อือหือ มาซื้อไป สองพันสองร้อยห้าสิบใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับมา เราจะขอแบบเสี่ยงดวงเอาแล้วกันครับผมมา สูตรนี้ยังไงจะมาไหม สิบรอบครับผม คูณเท่าไรคูณสิบเอา มาเบิ่งครับพี่น้อง มันจะมาไหม มา อืมครั้งแรกก็แตกแล้วครับผมสามสิบบาทครับผม มาไหลไหมไหลไหมเอ่ยโอ้โหไม่ไหลครับผมไป เอาสิบมาดอกนี้หกสิบหกบาท คูณหน่อยคูณหน่อยคูณ คูณหน่อยเออมาต่อครับผมสี่ร้อยสามสิบสองยังไงไหลต่อ ต้องมาแล้วจังหวะนี้เอาสวยครับผมเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ดอกนี้มาต่อเออเจ็ดพันห้าร้อย หกสิบครับผมโอ้โหรู้เรื่องครับผมโอ้โห เว็บนี้สุดยอดจริงๆครับผมโอ้โห แตกรัวๆครับผมรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผมมีกะเข้าไปแล้วซุปเปอร์ต้องมาแล้วครับผมจังหวะนี้ ระดับซุปเปอร์ต้องมาแล้ว มา แหมมันโคตรซุปเปอร์เลยนะครับผมนี่โอ้โห แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอ้โหดอกเดียวครับผม เชดโดเป็นไงครับผมมาโหดจริงครับผม อืมเหลืออีกห้าครั้งมาจะบวกเพิ่มไหมเอาร้อยสามสิบห้ามาอยู่ครับ มาไหลไหมโอ้โหไม่ไหลครับผม มาไหมดอกนี้ยังไงเจเอา อีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่บาทครับผมโอ้โห อีกไหม อีกหน่อยอีกหน่อยบัมก็ให้โอ้โห เรียบร้อยครับผมสองร้อยสี่บาทอือหือ รางวัลก้อนโตไปอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โหมาแต่ละดอกมีแต่จุกๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้โห มาได้เท่าไรครับผม รวมรอดรวมยอด รวมรอดเสียเลยโอ้โหลิ้นรัวครับผมก็ได้ไปหนึ่งพันสามร้อยแปดบาทอือหื ถึงกับพูดรัวศาสตร์เลยครับโอ้ ถึงกับพูดไม่ถือกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหแตกหนักเกิน อืมอีกร้อยแปดบาท เป็นไงไหลโตไหมไหลโตไหมดอกนี้ยังไงอือหมดไปครับผม มารวมรางวัลทั้งหมดกันเลยครับผมโอ้โหก็แตกไปหนึ่งหมื่นสามร้อย แปดสิบบาทครับผมโอ้โหก็เสาเสาเสาครับผมเสาที่แปลว่าโพก ก็อย่าลืมครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง PALMChannel ด้วยนะครับผมอย่าลืมครับผม แอมเบดลิสครับผม ค่ายนี้แตกแตกจริงครับผมได้จริงเนาะเอางั้นก็แค่นี้ก็พอผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับผมลิ้นรัวหมดแล้วแตกหนักเกิน